คุณผู้ชมครับเราตามกันมาใกล้ชิดเลยนะฮะวันสองวันที่ผ่านมาสรุปว่าจะมีการเชือดตำรวจทางหลวงหรือว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยมากน้อยขนาดไหนจากคดีส่วยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกนะครับวันนี้มีตัวเลขออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าโดนไปทั้งหมดเนี่ย40 กว่าคนแต่เวลาเราพูดคำว่าเชือดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะจะรุนแรงไปสักนิดหนึ่งหรือไม่คือเอาจริงก็เป็นแค่การโยกย้ายนะฮะเป็นแค่การเด้งส่วนว่าจะสุดท้ายจะมีความผิดหรือไม่เนี่ยก็คงต้องรอติดตามแล้วก็ตรวจสอบกันต่อไปนะครับเพราะว่าในวันนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับได้พูดถึงความคืบหน้าการลงนามในคำสั่งโยกย้ายข้าราชการตำรวจทางหลวงที่อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีส่วยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกนะครับโดยขณะนี้คณะทำงานได้รวบรวมรายชื่อทั้งหมดส่งไปให้กองบังคับการตำรวจทางหลวงเพื่อดำเนินการลงนามโยกย้ายคุณผู้ชมครับให้แล้วเสร็จเป็นข้าราชการตำรวจยศตั้งแต่รองผู้กำกับการลงไปนะครับลงไปนะจำนวนทั้งสิ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
42 นายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจทางหลวงโดยยังไม่เปิดเผยนะครับว่าเป็นตำรวจจากท้องที่ใดบ้างส่วนจะมีตำรวจยศสูงกว่านี้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เชื่อว่ายังไม่จบแค่ตำรวจ 42 นายนะครับทางคณะทำงานของปปป.ก็จะทยอยสืบสวนขยายผลรวมถึงจะเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งถูกพาดพิงเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปครับ
รอบแรกแล้วก็จบแล้วสรุปสุดยอดแล้วก็น่าจะมีนั่นแหละประมาณสัก40 นาย
40 นายเนี่ยมีเกินกว่าระดับรองผู้กำกับไหมคะ
จริงๆมันมีแต่ยังไม่ใช่ของหน่วยงานของทางหลวงนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับเอาเฉพาะของทางหลวงนี้ก่อนนะครับส่วนที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวขอให้ปปป.ทำงานไปเรื่อยรวบรวมพยานหลักฐานก่อนเป็นเรื่องของการปกครองนะครับให้มาปฏิบัติหน้าที่ นะครับก่อนนะครับขณะนี้
ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะครับทีมงานยืนยันมาบอกว่า 40 นะฮะไม่ใช่
ค่ะ
42 แต่ประการใดก็คือเกินมา 2 คนส่วนประเด็นที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานมายื่นให้เพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีกับขบวนการรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนและก็ส่วยสติ๊กเกอร์ก็ได้มอบหมายนะครับให้คณะทำงานของปปป.ไปดูแลแทนตนมีหน้าที่ดูแลคดีของตำรวจทางหลวงดำเนินการแยกกันคนละส่วนแต่ก็ยังมีการประสานข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลาสำหรับกรณีรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนที่นายอัจฉริยะบอกว่าหายไปนั้นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ยังสับสนและก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าของกลางเนี่ยอยู่ในหน่วยงานใดแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องยังพูดไม่ตรงกันแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนจึงไม่อยากด่วนสรุปในตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบร่วมกับกรมสรรพสามิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ขณะเดียวกันนะคะมีรายงานล่าสุดว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติลงนามหนังสือคำสั่งกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะลงวันที่ 9 มิถุนายนเรื่องโยกย้ายข้าราชการตำรวจทางหลวงต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกที่เรียกรับผลประโยชน์อื่นๆจำนวน 40 นายนะคะประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้กำกับการ1นายตำแหน่งรองสารวัตร17นายและเจ้าหน้าที่ระดับชั้นประทวนอีก22นายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่12มิถุนายนเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงทางนี้ก็เพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆมันเป็นไปด้วยความโปร่งใสมีรายงานข่าวแจ้งค่ะบอกว่าตำรวจทางหลวงทั้ง40นายพบว่าในจำนวนนี้มีถึง12นายนะคะที่จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาคุณผู้ชมในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งหน้าที่แล้วก็เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งเป็นผลพวงจากกรณีที่ก่อนหน้าเคยถูกร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกรับเงินสินบนอื่นๆจากผู้ประกอบการรถบรรทุกค่ะ